เอาแล้วลิซ่าเริ่มเปิดเกม แฟนๆ คาดเดายากลิซ่าปริศนา New Project Coming Soon สวัสดีทีมแม่ๆชาวบลิงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวใจฟูกันหน่อย เช้านี้น้องลิซ่าทำทีมแม่ๆนั่งไม่ติดค่ะ เปิดต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มเกมแล้วสินะ น้องลิซ่ามาลงสตอรี่นะคะ กับการเขียนแคปชั่นที่ว่า coming soon ค่ะ ก็เป็นภาพถ่ายอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นโทนขาวดำค่ะ ในสตูดิโอที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ลักษณะการแต่งตัวของน้องลิซ่านี้คือแอดไปปรับสีให้ชัดแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ เป็นเสื้อ crop คาร์ดิแกนสีขาวไม่ก็สีครีมค่ะ เป็นทรงย้วยๆ detail มีปลายแขนบานนะคะ ช่วงท่อนล่างนะคะ น่าจะเป็นกางเกงเท่ๆสไตล์น้องลิซ่าค่ะ เป็นเหมือนเอวต่ำเอวลอยประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แน่นอนว่าน้องมากับลุคผมสั้น ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ น้องไม่ได้มีผมหน้าม้าค่ะ เหมือนน้องใส่ที่คาดหัวนะคะ เป็นแบบรัดหัวทรงสปอร์ต แฟนๆต่างก็ลุกฮือ เอาลิซ่าเริ่มเปิดเกมแล้วสินะ พาขึ้นแท็กลิซ่าอันดับที่หนึ่งเทรนด์ไทยอย่างรวดเร็วค่ะ สื่อต่างก็ตีข่าวกันอย่างไวเลยนะคะ ทางทีมแม่ๆชาวบลิงนี้ต่างก็คาดเดาไม่ถูกกันเลยละค่ะ ก็มีแคปชั่นที่ว่า coming soon เร็วๆนี้คือก็คาดเดายากนะคะ ตามที่คาดเดาคืออาจจะมีผลงานเพลง หรืออัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ แบรนด์ในฐานะ จี บี เอ ค่ายใหม่ เอเจนซี่ไหน หรือจะเป็นการเปิดตัวเดบิวต์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็เป็นได้ หรือจะเป็นการมีค่ายเป็นของตนเองเป็นต้นค่ะ แฟนๆต่างก็คาดเดานะคะ ใน Twitter ค่ะ มีแฟนๆต่างก็แชร์ความคิดเห็นของตนเองนะคะ ก็บอกว่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอางไหม Bvlgari Celine การออกอัลบั้มใหม่ การขึ้นปกนิตยสาร หรือเพลงใหม่สายแดนซ์ ถ้าดูจากการโพสต์นี้นะคะ น่าจะเป็นการขึ้นปกนิตยสาร แต่ถ้าขึ้นปกนิตยสารก็ไม่ต้องมีเอ่อภาพถ่ายประมาณนี้ หรือว่าเป็นการขึ้นปกนิตยสารก็น่าจะไม่มีคำว่า coming soon นะ ก็รอวีดกันต่อไปค่ะ ก็แสดงความคิดเห็นในรูปแบบของตนเอง เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ